ดอบอลดอบอลหุย ฝึกจนเก่งแล้วเนี่ยเราชืบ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 ไหนโยนดีกว่าชืบว้าวสุดยอดเลยโยนลงห่วงด้วยอ่ะ Pohnyz Pohnyz บุ๊บบิ๊บมีอะไรจะบอกอ่ะอะไรหรอบุ๊บบิ๊บมีอะไรจะบอกหรอจ๊ะอ๋อคือว่าตอนนี้เนี่ยที่ร้านสเก็ตบอร์ดเนี่ยเขามีโปรโมชั่นใหม่นะถ้าเกิดว่าเราเนี่ยช้อปปิ้งซื้อของครบทั้งหมดสามชิ้นเนี่ยเราจะได้เป็นของขวัญลับด้วยนะเฮ้ยจริงหรอบุ๊บบิ๊บงั้นเดี๋ยวเราเนี่ยรีบไปกันดีกว่านะไปกันเถอะไปกันไปกันชึบชึบว้าวมาถึงแล้วจ้ะบุ๊บบิ๊บแต่ว่าเอวันนี้เนี่ยเราจะมาซื้ออะไรกันดีนะของเนี่ยเยอะแยะเต็มไปหมดเลยซื้อสามชิ้นใช่ไหมเอาอะไรกันดีอ่ะนี่เมื่อวานนะพี่โพนี่เนี่ยก็ลองอันนี้ไปแล้วดูดิน่ารักมากเลยอะแต่ว่าก็ยังไม่ได้ซื้อไปนะหรือว่าเราเนี่ยจะลองซื้อเป็นหมวกกันน็อกดูนะปุ๊บปิ๊บไปกันเถอะชึบชึบมาสวัสดีค่ะพี่ขาหนูเนี่ยจะมาซื้อของที่นี่นะคะ
อ่าเอาเป็นอะไรดีครับซื้อสามชิ้นนะครับจะได้เป็นของขวัญลับพิเศษด้วยนะพิเศษเฉพาะวันนี้เท่านั้นนะครับ
อ๋อหนูเอาเป็นหมวกกันน็อกนะคะแล้วก็เป็นสเก็ตบอร์ดค่ะแล้วก็รองเท้าเออแล้วก็เป็นเสื้อนะคะแล้วก็กางเกงกระเป๋าด้วยโอ้โหเกินซะแล้วเนี่ยเอาหมดนี่เลยค่ะพี่ขา
อ่าได้เลยครับเดี๋ยวผมจะขอคิดตังค์ก่อนเนาะอืมโอเคครับทั้งหมดเนี่ยหนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบล้านนะครับ
ฮะอะไรนะพี่คะคิดผิดหรือเปล่าคิดใหม่ให้หน่อยค่ะ
เออล้อเล่นนะครับพอดีว่าเออเครื่องคิดเลขเสียนะครับทั้งหมดนี่ก็แค่หนึ่งร้อยดอลลาร์เท่านั้นครับ
อ่าเดี๋ยวหนูค่อยมาจ่ายนะคะตอนนี้ไม่ได้พกตังค์มาน่ะ
ฮะแบบนี้ก็ได้ด้วยอย่างนั้นเหรอเนี่ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่นะครับก็จะให้ของขวัญลับพิเศษเพราะว่าคุณน้องเนี่ยซื้อของเยอะมากเลยนะครับนี่เดี๋ยวกระซิบก่อน
โอ้สุดยอดเลยค่ะพี่ขาแค่ทำตามที่พี่บอกเนี่ยหนูจะได้เป็นของขวัญลับเหรอคะเฮ้ยงั้นเดี๋ยวหนูเนี่ยจะลองดูเลยนะมุบบีบเดี๋ยวเรานะจะต้องมาใส่โค้ดลับนะเพื่อเอาของขวัญลับกันแปลไปใส่โค้ดลับกันดีกว่านะเราเนี่ยจะต้องมาที่หน้าเกม Avatar World เลยแล้วก็กดที่ปุ่มด้านขวาล่างตรงนี้เสร็จแล้วเนี่ยเลื่อนมาที่ด้านขวามือสุดแบบนี้เลยชึบๆแล้วก็จะมาเจอปุ่มสุดท้ายกดเข้าไปเลยเสร็จแล้วเนี่ยเพียงแค่ใส่โค้ดตามนี้เลย Jelly Pop J E L L Y แล้วก็ P O P พิมพ์แค่นี้เท่านั้นเองห้ามผิดนะแล้วก็กด redeem เลยชืบนะเฮ้ยของขวัญลับจะมาที่บ้านแล้วอู้สุดยอดเลยอะของขวัญลับมาแล้วบุ๊บปิ๊บช่วยไปเอาของขวัญลับที่บ้านได้ไหมอะอ่าได้เลยได้เลยเดี๋ยวบุ๊บปิ๊บเนี่ยไปเอาของขวัญลับให้เองนะขอบคุณนะบุ๊บปิ๊บโอ้โหใจดีจังเลยอะในระหว่างที่รอบุ๊บปิ๊บงั้นเราก็มาเล่นสเก็ตบอร์ดดีกว่าชึบชึบชึบนี่มีแบบว่าทำท่าได้ด้วยโอ้โห สุดยอดไปเลยอย่างเท่เลยอะนี่ไงนี่ไงบูบิ๊บเจอแล้วเป็นกล่องของขวัญลับเลยอะดูดิมีแบบว่าเป็นสีสันสดใสน่ารักอะนึกถึงอะไรนะเหมือนเยลลี่เลยอะงั้นเดี๋ยวบูบิ๊บเนี่ยมาเอาเยลลี่ดีกว่านะเอ๊ะใครมาเปิดกล่องเอาไว้เนี่ยบูบิ๊บจำได้ว่าบูบิ๊บใส่ไว้ในนี้นี่นาทำไมมีคนเอาเปิดแล้วเนี่ยงั้นไม่เป็นไรนะงั้นเดี๋ยวบูบิ๊บเอาของขวัญลับและก็ขนมเนี่ยไปให้ pohnyz ดีกว่า บูบิ๊บมาแล้วบูบิ๊บมาแล้วเอะแต่ว่า pohnyz หายไปไหนนะหรือว่ากลับบ้านไปแล้วนะไหนไปดูซิชืบแงน แงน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 อ้าวบูบี้มาแล้วเหรอจ๊ะทำอะไรมานะโอ้โหเท่เชียวนะมาพร้อมกล่องแบบนี้เลยใช่แล้วบุ๊บบิ๊บบินมาน่ะวิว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 แบบนี้เลยนะโอ้โหสุดยอดไปเลยนี่ยิ่งกว่าสเก็ตบอร์ดอีกนะเนี่ยดูสิชึบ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  pohnyz เล่นสนุกมากเลยอะมางั้นเดี๋ยวเรามาดูดีกว่าวิของขวัญลับคืออะไรอะนี่เลยนี่เลยบูบี้เอามาให้แล้วกล่องนี้เลยนะเปิดเลยสิงั้นเดี๋ยวเราเนี่ยมาเปิดที่นี่ดีกว่านะไหนดูซิข้างในมีอะไรกันนะชึบเฮ้ดูเหมือนว่าจะมีกล่องของขวัญข้างในนั้นเนี่ยไหนเรามาลองดูซิว่าข้างในนี้เนี่ยมีอะไรนะชึบหุยดูเหมือนกับว่าอันแรกนี้เนี่ยจะเป็นสเก็ตบอร์ดนะเนี่ยหูดูเหมือนกับว่าจะเป็นรูปน้องหมีด้วยเป็นแบบลายเจลลี่เจลลี่อะไรแบบนี้เลยอะสีสันน่ารักมากหูต่อไปเนี่ยมีอะไรนะดูเหมือนกับว่าจะเป็นกระเป๋านะเนี่ยมีอะไรในกระเป๋าหรือเปล่าชึบเฮ้ไม่มีนี่นาเป็นแบบกระเป๋าธรรมดานะแต่ว่าลายเนี่ยน่ารักเหมือนกันนะเนี่ยแล้วก็อันนี้อะไรอ่ะเฮ้ยอันนี้เป็นเยลลี่ของกินด้วยหรอเอแต่ว่าทำไมเหมือนอยู่ในบ้านเราเลยอ่ะอ๋อบุ๊บบิ๊บแบบเป็นคนเอามาเองแหละอันนี้เนี่ยไม่เกี่ยวกับกล่องของขวัญนะบุ๊บบิ๊บเอามาแบ่ง pohnyz ยังไงล่ะหุยน่ารักจังเลยอ่ะบุ๊บบิ๊บเอามาแบ่งเหรอเนี่ยโอ้โหเป็นเด็กดีนะเนี่ยน่ารักฝุดๆไปเลยงั้นเดี๋ยวมากินขนมดีกว่านะเอเป็นเยลลี่งั้นเหรองามกินซิอื้อหืออร่อยจังเลยอ่ะขอบคุณนะคือแบบว่าเยลลี่เนี่ยมันเข้ากับกล่องของขวัญของเรามากเลยอ่ะบุ๊บบิ๊บเก่งมากๆเลยนะเอาเยลลี่มาให้ด้วยเอแล้วอันนี้เนี่ยเป็นแบบว่ารองเท้านะแล้วก็มีเป็นรูปหมีด้วยไหนลองใส่ซิชึบโอ้โหสวยจังเลยอ่ะแต่ว่ายังมองไม่เห็นหน้าหมีเลยกางเกงบังอยู่อ่ะแล้วอันนี้อะไรอ่ะเฮ้ยเป็นแบบว่ากิฟติดผมแล้วเนี่ยเหมือนกับเป็นขนมเยลลี่เลยอ่ะเป็นแบบกลมๆนะมีรูปดอกไม้รูปดาวอะไรแบบนี้ด้วยอ่ะเฮ้ยสวยอ่ะดูดินี่นั่งในห้องเลย สวยเหมือนกันนะเนี่ยแล้วก็อันต่อไปเนี่ยเป็นอะไรเอ่ยเฮ้ยดูเหมือนกับว่าจะเป็นแว่นตานะเนี่ยว้าวสวยจังเลยอ่ะดูดิคือแบบว่าหน้าเนี่ยเต็มเต็มกระจกเลยนะ แล้วก็ชิ้นต่อไปอะไรเอ่ยงุ้ยดูเหมือนกับว่าจะเป็นชุดนะเนี่ยที่เป็นกางเกงแล้วก็เป็นเสื้อด้วยในตัวเดียวกัน ว้าว สวยอะอันนี้ดีมากเลยนะเนี่ยไหนดูซิอืมดูดีเหมือนกันนะเนี่ย มีแว่นตาด้วยแล้วก็เป็นลายดอกไม้นะ แบลเฮ้ยฟันจะหล่อแล้วเพราะว่ากินขนมเยอะอืมสุดยอดไปเลย นั้นไหนมาดูต่อซิว่าตรงนี้เนี่ยมีอะไรให้ดูอีกนะชึบหุยดูเหมือนกับว่าอันนี้เนี่ยจะเป็นเสื้อนะเนี่ยโหเป็นแบบว่าเสื้อแจ็คเก็ตเลยอะสวยมากน่ารักอะงั้นเดี๋ยวมันลองใส่ดีกว่านะชึบเฮ้สวยมากสวยมากว้าวดูดีดูดีมากๆเลยแล้วก็อันต่อไปอะไรเอ่ยเฮ้ยดูเหมือนว่าอันนี้เนี่ยจะเป็นสเปรย์ฉีดผมหรือเปล่าว้าวสุดยอดเลยอะบุ๊บบิ๊บน่ารักมากเลยอะเฮ้ยน่ารักฝุดๆไปเลยไหนดูซิสเปรย์ฉีดขนบุ๊บบิ๊บได้หรือเปล่าไม่ได้นะเนี่ยงั้นบุ๊บบิ๊บกินขนมไปก่อนละกันยำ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 โหดีจังเลยอ่ะบุ๊บบิ๊บซื้อของที่นี่เนี่ยสามชิ้นก็ได้เป็นของขวัญลับแบบนี้มาเลยเหรอเนี่ยแค่เราเนี่ยใส่โค้ดเท่านั้นนะสุดยอดไปเลยอ่ะงั้นคราวหน้าเนี่ยเดี๋ยวเรามาซื้อของร้านนี้เพิ่มดีกว่านะเผื่อว่าจะได้เป็นของขวัญลับเพิ่มมาอีกนะโอเคโอเคบุ๊บบิ๊บก็เห็นด้วยนะ มาตรงนี้ดีกว่าบุ๊บบิ๊บชวบนะชืบนี่แล้วก็กระโดดด้วยโอ้โหสุดยอดไปเลยนะเนี่ยอืมเท่สุดๆไปเลยเป็นไงบุ๊บบิ๊บสนุกไหมจ๊ะสนุกมากเลยครับผมทีหลังมาเล่นอีกนะโอเคได้เลยจ้ะแล้วก็ที่นี่เนี่ยมันมีความลับอีกนะคะทุกคนซึ่งพี่โพนี่เนี่ยทำเอาไว้ให้ทุกคนดูแล้วนะในตอนเมื่อวานนะจ๊ะใครอยากรู้นะคะว่าที่นี่เนี่ยมีความลับอะไรบ้างนะก็สามารถเข้าไปติดตามชมนะคะที่คลิปก่อนหน้านี้ได้เลยนะยังไงเนี่ยคลิปนี้นะคะถ้าเกิดเพื่อนๆชอบกันอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจพี่โพนี่ด้วยนะคะคลิปนี้เนี่ยยังไงนะคะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเลยนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบายค่ะ